สวดมนต์เป็นเรื่องงมงายจริงไหมครับ ก่อนหน้านี้ผมได้ยินกระแสทางโซเชียลนี่แหละ สวดมนต์เนี่ยเป็นเรื่องของความงมงายอย่างเงี้ย เป็นเรื่องไร้สาระ เป็นเรื่องของคนที่ถูกหลอก ก็น่าพิจารณานะว่าเออแล้วมันเป็นจริงไหม เพราะมันก็น่าสงสัยเหมือนกันนะ ถ้าเราพูดถึงเราได้ยินเสมอเลยว่าเฮ้ยสวดบทนี้สิเราจะทำให้มีแฟน สวดบทนี้สิร้านจะขายดี สวดบทนี้สิจะร่ำรวย สวดบทนี้จะเอ็นติดสอบได้ถ้าให้ผมตอบโดยส่วนตัวเนี่ยถามว่าสวดมนต์เนี่ยเป็นเรื่องงมงายไหมผมก็ว่าอยู่ที่คนใช้การสวดนั่นแหละถ้าคนใช้การสวดนั้นเนี่ยด้วยความไม่รู้ไม่เข้าใจเราก็ต้องเรียกได้ว่างมงายเพราะงมงายมันหมายถึงว่าการที่ไม่รู้ถึงความจริงตรงนั้นคราวนี้กลับมาว่าแล้วถ้ารู้ความจริงอ่ะเออว่าสวดมนต์มานั่นเนี่ยแล้วมันทำได้อย่างนั้นจริงๆไหมผมก็บอกว่าทำได้แต่ไม่ใช่เรื่องอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ยกตัวอย่างอย่างเช่นคุณอยากที่จะมีแฟนแล้วกันคุณเลือกสวดมนต์เนี่ยในบทที่เวลาสวดแล้วเนี่ยคุณรู้สึกอิ่มบุญมันจะด้วยเพราะอะไรก็ตามแต่คุณสวดแล้วเนี่ยคุณรู้สึกอิ่มจังเลยคุณมีความสุขกับบทนั้นจังเลยมันจะเกิดอะไรขึ้นฮะหน้าตาคุณก็จะผ่องใสพอคนเห็นเนี่ยก็รู้สึกอยากจะเข้าใกล้มันก็เท่ากับเปิดโอกาสตัวเราเองอ่ะให้มีคนกล้าเข้าใกล้ก็ทำให้เราอาจจะเจอเนื้อคู่ได้หรือเช่นเดียวกันนะอยากจะค้าขายร่ำรวยคุณสวดบทนี้สิบางทีมันทำให้เรารู้สึกมีความปรารถนาดีมีความอบอ้อมอารีนะโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าคุณสวดมนต์เนี่ย เราคุณเข้าใจความหมายของบทสวดนั้นเนี่ยพอเราสวดมนต์แล้วใจเราเดินตามแบบนั้นเนี่ยเราก็รู้สึกมีการปล่อยวางมีการผ่อนคลายคนเดินผ่านหน้าร้านบางทีเขารู้สึกว่าเอ้ยแม่ค้าคนนี้ไม่เป็นพิษเป็นภัยพ่อค้าคนนี้ดูแล้วไว้ใจได้แต่เขาก็เลือกซื้อกับเรามากขึ้นถ้าเราสวดแล้วเราเข้าใจเนี่ยการบทสวดต่างๆเนี่ยมันก็เอื้อทำให้เรามีสิทธิ์ได้ผลตามที่คนเขาว่าไว้จริงๆแต่ถ้าเราก็สักแต่ว่าสวดปุ๊บบอกว่าสวดปุ๊บฉันจะรวยเลยสวดปุ๊บฉันจะได้แต่งงานเลยแบบนี้ก็ต้องเรียกว่างมงายจริงๆนะหรืออย่างบางบทเนี่ยสวดเพื่อให้หายโรคเนี่ยถามว่าจริงไหมก็จริงนะถ้าเราสวดไปแล้วเราคิดตามเนื้อหาในบทสวดนั้นว่าอ๋อมันเริ่มอยากจะต้องมีสติมีความเพียรมีความอดทนนะเออพอใจเราเดินตามสิ่งที่เราทบทวนจากการท่องบทสวดมนต์แล้วเนี่ยกายภาพต่างๆเนี่ยมันก็นั่นด้วยเพราะพอใจเราไม่ไปยึดกับความเจ็บปวดอันนั้นมากเกินไปแล้วเนี่ยร่างกายแล้วก็ปลอดโปร่งมากขึ้นพอปลอดโปร่งมากขึ้นโรคไอ้ที่มันไม่ ใหญ่นักมันก็หายได้โรคที่ใหญ่มันก็ไม่ได้เจ็บขนาดนั้นดังนั้นถามว่าสวดมนต์งมงายไหมแล้วแต่คนครับผม